ซอยเป็นท่อนเลยครับผม เดี๋ยวผมเอาไปแกงครับ สวัสดีครับ พี่น้องอาเอาหยังมากินแลงวันนี้เสนอเมนูอ๊อกปลาดุกครับผม วัตถุดิบหลักของเรานะครับปลาดุกสดๆใหม่ๆเนาะครับเนาะอันนี้คือแม่ก้าเนี่ยมาคือจากการเลยครับนี่ แล้วก็บะเขือครับบะเขือนี่ผมซอยรอเรียบร้อยนะครับเนาะถ้าเป็นบะเขือแจ้ซ้ำเหมาะนะครับเนาะมันจะหอมครับวันนี้ผมใจเป็นบะเขือธรรมดานะครับเนาะเริ่มแรกตั้งหม้อขาง เติมน้ำเปล่าไปลงไป เดี๋ยวต้มให้น้ำเดือดเลยเนาะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะตำเครื่องกันเลยนะฮะสูตรอย่างมากินแลงก็จะมีนะครับ หอมแดงจักไคร้ขมิ้นนะฮะข่าหอมเตียมพริกแห้งครับใส่ลงไปเลย เครื่องเทศทั้งเหนือนะครับ เม็ดหอมป้อมบะแลบบะแควนนะครับเนาะผงปรุงรสครับ ชูรส เกลือนิดหน่อย แล้วก็กะปิแกงครับตำให้แล้วเลยครับตำน้ำพริกเสร็จ น้ำที่เราต้มไว้ก็เริ่มห่อแล้วเนาะพริกแกงที่เราตำไว้เอาใส่ลงไปเลยครับ ตักน้ำแกงมาแต้วโคกสักหน่อยเนาะล้ำกับผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับแต้วลงไปเลยเนาะน้ำแกงเดือดแหมรอบแล้วปลาดุกครับปลาดุกใส่ลงไปเลยเนาะแล้วก็บะเขือครับใส่ลงไปพร้อมกันเลยเนาะเต็ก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 แล้วนี่เนาะครับเนาะกำเดียวครับแกงปลาแกงผักมันจะแกงเหมือนเนาะครับเนาะถ้าสุกแล้วเดี๋ยวมาพอกันเลยครับเอาละครับ แกงผักแกงปลาบ่ต้องแกงเหมือนเนาะครับเนาะบ่ถึงห้านาทีดีเนาะครับเนาะบะเขือมันเริ่มสุกแล้วครับนี่ มันเปื่อยแล้วเนาะครับเนาะหอมขมิ้นขนาดครับพี่น้องนะน้ำแกงเนาะครับเนาะสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวลองจิ้มพอสักหน่อยครับว้าวน้ำแกงหวานจวกอะครับ แล้วก็หอมขมิ้นขนาดเหมาะเพิ่มความหอมนะครับเนาะผักชีฝรั่งนะครับเนาะหอมปอมเปอร์ครับนี่ขาดบ่ได้เลยหอมครับถ้าใส่ลงไปเนาะสุดยอดอะต้นหอมหอมป้อมนะครับต้นหอมผักชีเนาะครับเนาะถ้าใครมีก็มาใส่นะครับถ้าว่าบะมีก็วันนี้ผมบะมีผมใส่กับหอมป้อมนะครับเนาะใส่แต่ผักชีนะครับแล้วที่ขาดบ่ได้เลยนั่นก็คือใบบะคูดครับผมนี่แหละโอ้โหเอาเนื้อเผาจิ้นปลานะครับเนาะหัวตีนปลาครับไหวละไหวละอยากเข้าขนาดเลยอ๊อกปลาดุกสูตรอย่างมากินแรงนะครับหอมกุนกุนกุนเลยครับหน้าตาก็เหลืองๆประมาณนี้นะครับเนาะน้ำสมุนไพรจักเข้าลงเหี่ยสักคาใหญ่ๆนะครับ อ่า มาครับมาครับมาครับพี่น้องอามาจิ้มอ๊อกปลาดุกสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงกับผมครับ ได้ไปบกยังไงครับผมน้ำลายปุแล้ว หวานจัวครับเนาะ ปลาดุกเน้นๆครับ เข้ากำใหญ่ๆ จำเนื้อไปนี่ครับเนี่ย เน็ตเต้ๆครับพี่น้องอ่ะอ๊อกปลาดุกสูตรนี้เนาะครับเนาะหอมขมิ้นหอมใบบะขูดหอมหอมปอมเปอร์น้ำแกงหวานจั๊วครับ พี่น้องนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปในเพจเอาหยังมากิ๋นแลงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมีช่อง YouTube ฝากเข้าไปกดซับจักใครช่องเอาหยังมากิ๋นแลงใน YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเนาะแถมหนึ่งช่องทางครับเอาละครับคลิปนี้ขออนุญาตไปกินต่อเนาะเหมาะขนาดนัวเหมาะ น้ำแกงหวานจั๊วอะเหมาะพี่น้องแล้ว ปลาดุกนี่หวานขนาดครับเพราะว่าเป็นปลาดุกไหมเนาะครับเนาะ น้ำปลาแห้งดู เดี๋ยวต้องตักน้ำมาเติมเห็นสักหน่อยนะครับ <laughs> ไปแล้วครับผม